ดูคนดิครับผมแถวยาวมากต่อคิวมันล้นเลยอ่ะเอาดิ
เนี่ย ยาวไปฝั่งนู้นนะ
มีคนประมาณเกือบสี่สิบคนยืนรอคิวอยู่ร้านนี้ฮิตหรือเปล่าไม่รู้ครับ ก็ลองดู ดูความคลั่ง อุ้ย เห็นไหม โอ้ย ที่โตเกียวอากาศแบบดีมากนะหนาวแต่ว่าไม่ได้หนาวแบบสั่นขนาดนั้นแต่ว่าลมอ่ะมันแรงเก้าวันบอกเลยว่าเจอแต่แบบข้าวปั้นเรากินแต่ธรรมดานะชาบู
แกงกะหรี่ชาบู
แกงกะหรี่แต่แบบไม่ได้กินแบบเผ็ดด้วยแล้วอยากกินอะไรเผ็ดๆเจนบ่นเจนเจนอยากกินอะไรเผ็ดๆนะ แบบ
ราเมงไง
อยากกินราเมงไม่แบบพอดีเจนบ่นว่าแบบเริ่มคิดถึงอาหารไทยเหมือนกันแต่ว่าอาหารไทยตอนนี้บอกว่าเฮ้ยอดทนอยู่ญี่ปุ่นสิบวันอดทนเดี๋ยวเรากลับไปกินอาหารไทยทีเดียวอยากจะพาคนดูทุกคนนะไปร้านหนึ่งเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นน่ะให้ขึ้นชื่อว่าเผ็ดติด สุดเลยปะเออส่วนมากถ้าแบบใครนึกถึงราเมงเผ็ดก็ต้องร้านนี้อ่ะนี่ชื่อร้านนี่เลย ใช่ป่าวะ แต่ว่าเห็นมันมีหลายสาขามันนะแล้วเขาแบบมีระดับความเผ็ดเรื่อยๆนี่เป็นแมปของเขาเรียกรถเดี๋ยวไปร้านนี้กันไปกินราเมงที่คนญี่ปุ่นได้ขึ้นชื่อว่าเผ็ดที่สุดเอาไงดีนะ เอออันนี้ปะ ได้ไหมไม่รู้อ่ะ ได้ไหม อ๋อค่ะโอเค อ่า เขาบอกว่าไม่รู้ เขาจะบอกว่าผมเดานะถ้าเป็นคำพูดก็คงแบบไปส่งรถ
อ๋อ
ไม่ใช่อันนี้มีคนเมื่อกี้ไม่ขึ้นป้ายมันไม่มีคำว่าว่าง เฮ้ยมีคนลง เฮ้ยเฮ้ยเขามาส่งโรงแรมนี้อ่ามีคนลงว่ะ sorry โอ้ยขึ้นฝั่งไหน ไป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 
คุณได้สองฝั่ง
ไปเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศตรงทางไปให้ดูนะครับแล้วก็มาดูด้วยว่าค่าแท็กซี่ที่เราเดินทางจากโรงแรมคินซ่าเนี่ยไปร้านราเมงที่ผมบอกว่าคนญี่ปุ่นให้ชื่อว่าเผ็ดที่สุดเนี่ยมันจะสักกี่บาทกันนะครับผมไปเดี๋ยวเก็บบรรยากาศ ถึงแล้วครับผมค่าแท็กซี่ หนึ่งพันเก้าร้อย เยนใช่ไหมเจน จ้า อาริโตโกไซมัส ครับ ไปครับทำไมคนโตเกียวเขาไม่ซื้อกันนะโหบอกเลยเยลลี่แบบนี้นะฮะเบฟิต้าครับอันนี้นะถ้ารู้สึกว่าวันไหนเราไม่อยากกินจุกจิกเลยอยากจะกินน้อยก็อันนี้เลยคุมหิวได้นะครับแล้วก็เผาผลาญได้นะฮะแล้วกินแค่วันละสองซองเองคือก่อนมื้ออาหารกลางวันกับมื้ออาหารเย็นนะลดการกินจุกจิกได้บำรุงสมองได้แล้วก็เผาผลาญได้ด้วยถ้าใครอยากจะกินแบบรู้สึกว่าวันนี้แบบกินเยอะมากถ่ายเทปอึดอัดท้องมากๆตัวนี้ซองเดียวก่อนนอนสิ่งที่เรากินเยอะๆไปนะอยู่แน่นอนที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะรับรองว่าสุขภาพคุณจะดีแน่นอนนะครับผมไม่แพงมีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยฮะทักเข้าไปสอบถามแอดมินได้เลยนะครับที่แฟนเพจ Facebook เบฟิต้าไทยแลนด์หรือ ไลน์ แอดเบฟิต้ามีโปรโมชั่นเยอะแยะครับสอบถามไปที่แอดมินได้เลยนะจ๊ะนี่เลยนี่ไปนี่เข้าไปแบบนี้ เดินมาค่าแท็กซี่มันเท่าไหร่นะพันเก้าร้อยเยน พันเก้าร้อย นี่เอาแบบนี้เลยนี่นี่พันเก้าคูณศูนย์จุดสองสี่ห้าเอาเบาๆ โอ้
ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
เออ ห้าร้อย
ก็ถามว่าค่าแท็กซี่เราก็ เอาตรงนะก็แพงนะคือมันจะเป็นแบบนี้เลยเดินเข้ามา มันจะเป็นแบบ กดเข้ามากดแบบนี้เลือกเลือกระดับความเผ็ดอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอถึงคิวแล้วเข้าไปข้างในแล้วดูกันเป็นไงก็เป็นร้านที่แบบขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ดของราเมง ถ้าแทบจะเป็นที่สุดแล้วมั้งเห็นคนญี่ปุ่นบอกมาเองเลยนะ เธอนั่งเธอนั่งนี่ อ่ะ บรรยากาศเอาตรงๆนะผมมาแขวนเสื้อแบบนี้เนี่ย เข้ามาก็แขวนเสื้อแบบนี้เอามาแขวนเสื้อข้างหลังแบบนี้ เหมือนเราเที่ยวข้างหลังแล้วเหมือนแบบ เอาตรงๆนะเหมือนเราอยู่ในนรกเลยครับมีรัวกองเหมือนแบบ ร้านนี้ควรต้องมานะผมว่าเยี่ยมเลย ส่วนข้างในนะเขาก็จะเป็นแบบเคาน์เตอร์แบบเตรียมเตรียมชามราเมงอะไรตรงนู้นนะ special ราเมง spice no not no spice โอเค โอเค โอเคอันนี้คือไม่เผ็ดครับ spicy โอเควางเลยครับ thank you อุ๊ยกลัวเราเผ็ด อันนี้เป็น special ราเมง แบบไม่เผ็ดอันนี้เป็นแบบโคตรเผ็ดสีต่างกันไหม เนี่ยอ่าอันนี้เป็นหม่าล่า อันนี้ medium ของเจน แล้วอีกอันหนึ่งก็เป็นราเมงผสมหม่าล่าแบบไม่เผ็ดแล้วก็เป็นราเมงผสมหม่าล่าแบบเผ็ดสุดด้านซ้ายสุดเดี๋ยวผมขอลองชิมแบบธรรมดาก่อนก่อนที่เส้นมันจะอืดแล้วมันจะไม่อร่อยนะ ดูดิ โอ้โห อืมขอชิมน้ำดีกว่า อันนี้คือรสชาติดีครับเป็นซุปกระดูกหมูที่อร่อยมากๆนะแล้วก็ รสชาติเขาดีเนาะอร่อยมากนะเจนยังบอกว่าอร่อยเลย โหแล้วดูตัวหมูเขาดิครับโห อื้อหือหมูละลายเลย ดีมาก อร่อยว่ะท็อป หมูนิ่มมากเส้นดีครับ ร้านเนี้ย คุณมาได้เลยนะถ้าคุณมาโตเกียวเออมีหลายสาขาแล้วก็มีหลายๆที่ด้วยนะแต่ดูชื่อชื่อร้านไปแล้วกันเนาะอืม คนเยอะมาก อยากลองแบบเผ็ดแล้วอะ อันนี้คือแบบเผ็ด เห็นไหม ต้องรีบกินแล้วอะ อันนี้คลุกมากะว่าจะเอาผงไปละลายน้ำ ดูความคัก อันนี้ ครับเมื่อกี้ไปโดนหม่าล่า
อ๋อไปกินมาล่าเหรอ
ใช่
ชาไหม
โอ้โหตอนนี้ไม่รู้เรื่องเลยดีว่ะอันนี้เป็นเผ็ดสุดลองครับ อ่ะอันนี้เป็นอันนี้เผ็ดสุดไม่มีหม่าล่าโอ้โหเผ็ดจริงว่ะ เผ็ดมากคนดูเผ็ดแบบเผ็ดแต่อร่อยนะเผ็ดแบบอร่อยครับ โอ้โห เธออยากลองกินเผ็ดๆดูไหม มาให้กินคำหนึ่ง อุ้ย เผ็ดไหม
อร่อยมาก คำเดียวรู้เรื่อง
เผ็ด คำเดียวเผ็ดเลย
โอ้โหเผ็ดจริงครับ เผ็ดแต่อร่อยนะแนะนำสั่งแบบมีเดียมของเจนน่าจะโอเคนะ
มีเดียมคืออร่อยกำลังดีเลย
ไหนขอดูดิไม่เชื่อหรอก อืมมีเดียมอร่อยครับแต่เผ็ดเนี่ยเผ็ดไป แต่ยังกินได้อยู่นะ
ใครแบบว่าคนที่ชอบกินเผ็ดมากๆแนะนำใช่แนะนำเพราะว่ามันจะมีคนไทยก็คือจะชอบกินเผ็ดแบบมากๆเวอร์ๆอย่างเงี้ยก็กินเบอร์รสชาตินี้ได้เลย
ใครชอบกินเผ็ดมากๆตอนแรกหนาวนะ เออ อ่ะลองก่อนอ่ะอ่ะอ่ะสดน้ำก่อนอันนี้แบบเผ็ดสุด เป็นไง
แค่แบบ ลงคอไปแล้วคือแบบ เผ็ดร้อนมาก
ก็ตอนเสิร์ฟมาเขาเสิร์ฟนี่มาให้ผมเลยครับทอฟฟี่ อืม
แต่คนไทยน่าจะชอบนะราเมงร้านเนี้ย
เรื่องเหรอ โอ้ย มันสะสมอยู่นะ
ไม่น่าใช่หม่าล่าธรรมดา
ไข่ครับผม นะครับ หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ เหลือแต่น้ำอ่ะ แต่เยอะทุกชามนะ สังเกต คุ้มนะเธอ
เอ๊ะหรือว่ามันยังไม่มาวะ
แต่หมูที่นี่เขาต้มดีนะ อร่อยเลยนะ นะ นี่ครับ หมู อืม หมูอร่อยเนาะ แต่ผมชอบความเป็นหมูไอ้เนี่ยเขาอะชาหมูแบบ
หมูตุ๋นนะ
อร่อยหมูมันจะแบบนุ่มๆ นุ่มมาก ดูดิ โอ้โห น่ากินมากนะ แต่มันนุ่มมากครับ มันดูกินแล้วแบบเพลินมาก อืม โอ้โห
เออ
ไปครับ ไข่ครับผม หมดไปอีกชามครับ อือหือ Thank you ร้านนี้นะครับ มีทั้งคนต่างชาติ ทั้งคนญี่ปุ่นพื้นเมืองมากิน หมดแล้วนะ ชามนี้หมดแล้วนะครับ เหลือแต่น้ำแล้วนะ กุ้งกิ้งไม่เหลืออะไรนะ มันไม่ใช่ชาชูแต่เป็นเหมือนหมูสามชั้น หมูต้มอะไรเงี้ย ซึ่งแล้วแบบ แต่ปกติถ้าไปเจอที่อื่นบางทีสามชั้นมันจะมันเยอะใช่ป่ะ แต่ที่นี่มันจะแบบ มันจะมีเนื้อเยอะ มันน้อย
เขาตุ๋นให้เปื่อยนะ
อืม ตามภาษาร้านราเมงทั่วไปนะ ของญี่ปุ่น ส่วนมากเรื่องไข่เรื่องหมูอะจะดีอยู่แล้ว น้ำซุปเงี้ย
search ตามนี้ครับ
แต่ลอง search ได้นะ เพราะอย่าลืมว่ามันมีหลายสาขา จำชื่อร้านไว้แล้วกัน แล้วคุณก็ลอง search ดู อื้อหือ ไปครับ อืม ความรู้สึกส่วนตัวผมนะ สำหรับผมอ่ะ ผมว่า original เนี่ย เหมาะกับเด็กหรือว่าคนที่ไม่ทานเผ็ด อันนี้ดี อันนี้ดี แบบรู้สึกทรมานเอา แล้วปริมาณเปล่าๆของเขาเนี่ย หนึ่งชามมาเยอะมากๆ ถือเป็นร้านราเมงที่ดีนะเธอเนาะ
อร่อยแต่ว่า
อร่อยไหมอันนี้ให้เอาเอางี้ เอาเป็นคนเขาไม่ได้กินเผ็ดเมื่อกี้เขาชิมไปคำเดียว เอาเจน เจนรู้สึกไงบ้างเจนพูดนี่
คือเจนน่ะเป็นคนที่กินเผ็ดมากไม่ได้ เจนถ้าคนที่กินเผ็ดมากไม่ได้เนี่ยกิน
อืม
medium เนี่ยกำลังอร่อย
อร่อยใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าอีกอีกเลเวลหนึ่งที่สูงกว่า medium อันนี้ยังไม่เคยลองกินแต่ว่า
แต่เอาแค่มีเดียมก็น่าจะโอเคแล้วแหละ
ใช่แต่ว่าไอ้ร้านเนี้ยมันแนะถ้าสมมติคนคนที่กินเผ็ดแบบเวอร์ๆมากๆเลยนะกินอันเนี้ยโอเค
อืม แต่ว่าแนะนำส่วนตัวเอาถึงความอร่อย เอาถึงความอร่อยนะ เข้ามาถึงสั่งเป็นแบบมีเดียม อันนี้อร่อยแน่ แต่ถ้าเป็นเด็กที่ไม่กินเผ็ดเลยสั่งแบบ
ก็สั่งแบบไม่เผ็ดเลย
นอนเลยแบบไม่เผ็ดเลย อันนั้นรสชาติเพราะน้ำซุปเบสเขาดีอยู่แล้วนะ เส้นดีไข่ดีหมูดี แวะมาร้านนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ข้อมูลผมเอาตรงๆนะ ผมพูดตรงๆเลยว่าเราก็มากันเรียวๆ ถ้าเทปนี้ผิดพลาด ตรงนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แหละด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ได้เจนมาก็ลำบากเหมือนกัน ไม่มีคนโบกแท็กซี่มาด้วยนะ ขอบคุณมากนะ รักตัวเองนะวันนี้ ขอบคุณคนดูก่อน
รักเฉพาะนี่
รักคนดูด้วย เร็วอ้อนอ้อนอ้อนคนดูให้หน่อย <laughs> โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ไปก่อนครับผม ดูคนดิครับผมแถวยาวมาก ต่อคิวกันล้นเลยอ่ะเอาดิ
เนี่ย ยาวไปฝั่งนู้นนะตอนเรามาแทบไม่มีนะ
อันนี้เขาไม่ได้รอรถรอข้ามใช่ป่ะ คือคิวร้านเขาเหรอ
เขารอ ใช่
จริงเหรอ มีคนประมาณเกือบสี่สิบคนยืนรอคิวอยู่ร้านนี้ ฮิตหรือเปล่าไม่รู้ครับ ก็ลองดู
ถึงกับต้องปิดปิดเทปไปแล้วนะ
ตอนนี้ผมปิดเทปนะ แต่ว่าผมออกมาใช่ ผมต้องกลับมาเปิดเทปให้คนดูว่าคิวประมาณสี่สิบคิวยืนรออยู่
ใช่ พี่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนจัดจัดตารางคิว
อ๋อ คนนี้เป็นคนจัดตารางคิวเหรอ
ใช่
อ๋อ
เขาบอก
คนญี่ปุ่นเป็นคนแนะนำผม บอกให้มากินราเมงร้านนี้
ใช่
เขาบอกที่คือชื่อว่าแทบจะเป็นราเมงที่เผ็ดที่สุดแล้วที่คนญี่ปุ่นยอมรับมั้ง ถ้าข้อมูลผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะ แต่อากาศตอนนี้ผมบอกเลยว่า ถึงจะราเมงร้อนเพียงใดแต่อากาศหนาวครับ สุดยอดครับ ฝากติดตามพีแหละด้วยฮะ ขอบคุณมาก